ยัง เดี๋ยวไม่ยัง
ง่ายครับเบิดกองกันละมาหลด
เดี๋ยวท่านย้ายมาทางนี้ย้าย
ใกล้ๆนี้กันซะ
เออแต่ที่ใช่ได้ข้าว
ไก่นกว่าพี่นก
โอ้
เดินตรงนี้ที่ของเราได้จังหวะแบบที่ลุงพันธุ์มาลองลุงอยู่
เอานี่เปิดพื้นที่ให้ก่อน
มาพี่สองส่งให้พี่
นกนกต้องไปไกล มานี่ ไม่ค่อย เอา เกี่ยวไปแล้ว
เต็มเต็มคาราเบลเลยนะ
เต็มคาราเบลเหรอ
เต็มแล้วบ่เต็มสิจ้อยปานนี้บ่ลุง
คืออะไร
บ่เต็มสิจ้อยปานนี้บ่ มาดิสอน
ครับ
เออเห็นเนาะ อดิศรยอมรับแล้ว
เต็มคาราเบล
มันคืออะไรเต็มคาราเบล
บ่รู้เลย
พี่คืออะไรพี่ บอกมาเดี๋ยวนี้นะ
จัดหนักจัดเต็ม
โอ้โห
จัดหนักจัดเต็ม
พี่รู้จริงว่ะ
ได้ยินไหมเพิ่นบอกว่ายังไง เออให้ตักให้เต็มเต็ม
ปริญญาแล้วต้องตอบไม่ได้
มันเกี่ยวอะไรกับปริญญาเนี่ยทำแม่งทำแม่งวะ
อนาคตคุณครู
โอ้
เออต้องแบบว่า ภาษาไทยออกมานี่คุณครูต้องตอบได้ เต็มคาราเบลสับใหม่อีกแล้ว
อันนี้เราไม่รู้เรื่องอะไรเลย
เอาปูนมานั่งก็ได้ปูนมานั่งก็ได้ครับผม
มันจะนิ่มเนาะ
เออ เอาไม่ดูก่อน
โอ้ยหน่อย
ครับจะเป็นเป่ายกไข่
เอาทางมา มาก่อนนี้นะตั้งไว้เออ
ไปเรื่อย
แรงงาน
เบิดแล้วมาเข้า
ยัง
แรงงาน
เดี๋ยวใส่ละบักโจกกูใส่ เอาไปเคลียร์ให้เพิ่นกัน
มันระบอก
บอสมันมาจะเอามาก็เอามาเดี๋ยวจะไปเคลียร์ข้างในให้
ดีเลยนะให้เอา มายกต่อดีกว่ายกมาต่อเลย
เด้อแรงงานเด้อ
เอาเดี๋ยวเลย
มาเด้อมาเด้อ
เดี๋ยวมันหายเด้อ
วันนี้จะเสร็จมาเต็มพี่น้อง
เดียวกัน
เปิดเข้าไปนี่จามทั้งวันแน่เลย
ลงเดียวเลย10 คลิปน่ะ
ลงยามไหนก็ได้ดอกนะคิดซื่อๆน่ะ
จ้างกว่าก็วางเสร็จแล้ว
แต่ว่าบ่มีคนเบิ่ง วันมาคนลงไหนก็เบิ่งเนี่ย แต่เราไม่คนเบิ่ง
ถ้าเราไม่คนเบิ่งทุกคนก็ขอบคุณหลายๆ คนก็ดีใจแล้ว แต่ภาษาคนดีคือเนาะ
ไม่ เสียจังหวะเลย
อีกที่เซ็ต5,000ค่ะว่าคนดีที่ซื้อก็ได้ โอ้ย
เนาะไปเขาเบิ่งนะ เขาอย่างเขาเบิ่งเด้อมัน โฮมเดียวอยู่
นั่นเบิดเลยเขาเบิ่งเบิดมาโฮม
เขาเบิ่งโฮมเดียวเฉย
เออนั่นแหละ
ที่อยู่เป็น50,000ซักแล้วแป๊บเดียว วันที่11เดือน11อยู่นั่นน่ะสองคนเพื่อนน่ะ เต็มคาราเบล
แสน
แสน ไปนะเป็นยังไงบ้างนี่ เมื่อยแท้ มาเด้อแรงงานเด้อ
ลุงพลมาส่งต่อก่อนนะ เพราะว่ามันออกมันไม่ได้จังหวะ เพราะว่ามันก้มเดี๋ยวปวดหลัง ช่วงก้มเนี่ย
ไม่อยากหาเงินด้วย
หนูเรียกตัวช่วยกับ ตันมาช่วยนะคะ
ได้เลยครับ
หนูเตะปุ๊บกัปตันมาเลย
ต้องการผมใช่ไหม
ตันมาเลย
ไหวหรือเปล่าถ้าไม่ไหวก็ไม่ต้อง
กัปตันไปไหนเนาะ
โอ้ตกใจขากล้อง
ใช่
ตกใจขากล้องลุงพัน
รุ่นใหม่รุ่นใหม่
ลุงพัน
กัปตันขี่เป็นเลือดผมเด้ลุง ช่วงนี้เพิ่น
เต็มคาราเบลเลยบ่
เต็มคาราเบลแต่ถ้าเมียมาในขี่เป็นเลือดเลยวะ
ไปไหนแล้ว
อยู่ข้างหน้า
ไอ้ไปไหนละ
น้อยเว้ย
ไปไหนละ
เต็มกระมังมือเฮากันนะ
เลือดเลยเลยไอ้
เรื่องแล้วกระมัง
ขนาดนั้นเลยเลยไอ้
ลำไส้อักเสบเสร็จแล้วเพิ่น กินอะไรมาลำไส้อักเสบถามมาสิ กินอะไรมาลำไส้อักเสบ
กินเนื้อเยอะ
กินเนื้อเยอะ
ไม่ได้กินผัก
อ๋อ
ให้ผมช่วยอะไรไหม
เปลี่ยนก็ได้
ที่สอง
ไหม
ตัก
ใส่ไหม
เป็นไงเด็กว่าหนาก็ส่งมือแท้
เจ็บหลัง
นะ
เจ็บหลัง
เก็บแล้ว
อันนี้เราใส่แมสกันฝุ่นเข้าไปนะ FC เลยหายใจ
หลายมือเด้กลมๆ
แต่ว่าใส่ดีไม่ได้เลย
เป็นอาทิตย์หัว
แน่นอน
จองน้ำหิน เจ็บก็หินเจ็บหลัง
ตันมาสลับนะ
แล้วมันได้ตัดเลย น้ำมือเหรอ สาม
เต็มลงมาทำไงน่ะ
ก็เต็มแล้ว
ตัวนั้นมันสาม
เรือหลายอยู่
อยากให้เต็มแย่เลยใช่ไหมลุงพัน
เอาเมียเอ้ยโอ้มุมกล้องมันไม่ได้เดี๋ยวไปเรียกมุมกล้อง
เส้นเลย
ไปเรียกมุมกล้องก่อน
เป็น
ย้าย
ออกกันลื่นไหม
ใช่มาเดี๋ยวผมต่อคิวให้ ลุงพันตักเลยก็ได้
โอ้อันคืบนะ
ขอบกันลื่นไหม
3 เส้นหนึ่งมันบ่
สามหา
ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะคะ ฝากทีพีสกินที่คอฟฟี่นะคะ คลิปนี้นะคะนุกกี้อดิศรนะคะ ช่วย ลุงพลและทีมช่างนะคะ ช่วยกันขนดินนะคะ เข้าห้องน้ำเนาะเป็นกำลังใจให้ด้วยละกันนะคะ
เส้นอันบักระบอก
เจอกันอีกคลิปหนึ่งเนาะ ลุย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 ค่ะคำนี้
เก้าบางโมง